ตามหลักโภชนาอายุรเวทที่เราได้ศึกษามาจากกองหนังสือที่คุณเห็นก็คือ ไม่แนะนำให้บริโภคเห็ด เพราะว่าเห็ดจะทำให้ธาตุในร่างกายมันเกิดความวิปริตรุนแรง ถ้าป่วยก็ป่วยแรง แล้วก็เป็นภาวะของความไม่สมดุล อันนี้เขาบอกอย่างนั้น ก็เราทำตามในเมื่อเราศึกษาศาสตร์นี้แล้วเราเป็นคนเป็นคนจริงจังนะแล้วรักเดียวใจเดียวด้วย เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเขาบอกอะไรมาเราก็ปฏิบัติตามนะคะ ก็คือใครที่กินชาคารีบริสุทธิ์จะไม่บริโภคเห็ด สองก็คือไม่กินทันบริโภค ผักสดธัญญาหารดิบทุกอย่างผัก อะไรที่มาจากของสดอะค่ะและรวมถึงอาหารดิบคำว่าอาหารดิบตรงนี้ฟังดีๆแบบละเอียดเลยนะคะ แม้แต่ผักเอามาลวก เอามาต้ม เอามาตุ๋น เอามาปั่นจนเปื่อยเละยังไง ก็ยังถือว่าเป็นอาหารดิบเนี่ยคือศาสตร์โบราณเนี่ยมันจะพลิกกับความรู้สมัยใหม่เลยนะคะ ก็ไม่ต้องงุนงุนงงหรอกเราเราโฟกัสที่ว่าอ้าวศาสตร์นี้เขาว่ายังไง แต่ใครที่มีความรู้อะไรอยู่ก็ก็คือส่วนหนึ่ง แต่วันนี้เรามาสัมผัสกับศาสตร์นี้ มาดูว่าเขากำลังบอกอะไรเรานะคะ พูดถึงกันตรงที่อาหารดิบ ไม่ว่าจะเป็นผักใบสีเขียวหรือเป็นฟักทองหรือเป็นผักผลผักหัวใต้ดินอะไรทุกอย่าง ถ้านิ่งๆเอามากินสด นิ่งๆเอามาต้มเฉยๆไม่มีเครื่องเทศ ไม่มีเนยใสไม่มีเกลือ ก็คือการเปิดประตูเชื้อเชิญ ความเจ็บป่วยเข้ามา อันนี้โบราณอายุรเวทบอกไว้อย่างนี้ค่ะ เพราะเขายังไม่พร้อมที่จะให้ร่างกายดูดซึม มันยังไม่ใช่อาหารที่ปราณีตถามว่ากินได้ไหมการกิริยาการกินนะคะเคี้ยวกลืนใครก็ทำได้แต่หลังจากนั้นสิ อีก หลายวันต่อมาหลายเดือนหรือหลายปีต่อมา มันก็จะมีผลต่อสุขภาพ เช่นนะคะทำให้เป็นโรคเกี่ยวกับเลือด เลือดจางเลือดไม่ดี สายตาไม่ดี เป็นเกี่ยวกับระบบท้องปั่นป่วนริดสีดวง ไปจนถึงจิตวิปริต ไปถึงขั้นนั้นเลย เพราะฉะนั้นเขาก็ห้ามขาดไม่ให้กินผักสดหรือว่าอาหารที่เรียกว่าอาหารดิบ สรุปเหมือนตีทุบหัวเข้าบ้าน คือจะต้องปรุงด้วยหลักอายุรเวทเท่านั้นถึงจะปลอดภัย แล้วก็อย่างที่สามชาคาฮารีบริสุทธิ์ค่ะไม่บริโภคหัวหอมและก็กระเทียม แล้วเพราะว่าอืมหอมกระเทียมเนี่ยค่ะจะทำให้เราอะค่ะ เกิดความยึดถือฝังแน่นในความคิดเชิงลบอะค่ะ มันจะไถ่ถอนได้ยากมันจะยึดมากๆ ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่ชอบเครียดอยู่แล้วกังวลอยู่แล้วนะคะ กลัวอยู่แล้วพะวงสงสัยอยู่แล้ว มันจะยิ่งแบบทำให้ตรงนี้มันแน่นขึ้น แล้วก็ทางวิทยาศาสตร์บอกว่าหอมกระเทียมมีสารตัวหนึ่งชื่อซัลโฟไซด์ที่ทำให้สมองและระบบประสาทปั่นป่วน ด้วยนะคะ ในชาคาฮารีบริสุทธิ์จะไม่ใส่แล้วก็เป็นที่รู้กันในที่อินเดียว่าถ้าปรุงอาหารถวายนักบวชเขาก็ไม่ใส่หอมกระเทียม เป็นเป็นวัฒนธรรมเป็นรู้เป็นพื้นฐานเลยค่ะ